สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตะกะแตนนะคะ เข้ามากันหรือยังคะ
กำลังกำลัง วันนี้ทำเมนูอะไรนะพี่นุ่น
วันนี้ผัดเมนู ผัดเห็ดเห็ดอะไรนะเห็ดออเรนจิ
ออเรนจิ ออเรนจิ
นุ่นพูดไม่ค่อยชัดนะออเรนจิ
นำเสนอซอสเราก่อนระหว่างรอคนเข้ามา
น่าจะเนซอสนิดนึงนะคะนี่ขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะซอสซอสปรุงรสนะคะเข้ามากันเยอะๆนะคะเข้ามาอุดหนุนก่อนได้นะคะเข้ามาแวะมาดูนิดหน่อยก็ได้นะคะเข้ามาทักทายกันหน่อยนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ผัดเห็ดออเรนจินะคะ ใช้แค่ สองช้อนโต๊ะเองนะคะเวลาผัดนะคะใช้แบบไม่มากนะคะแบบ ใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะเข้ามาเยอะๆกันเลยนะคะเข้ามาเยอะๆเลย
ซอส ซอสอันเนี้ยสามารถผัดได้หลายอย่างเลย
สามารถผัดได้หลายอย่างแบบพวกผัด วุ้นเส้นผัด ผัดผักผัดได้หลายชนิดนะคะแต่อร่อยนะคะ ถ้าเรากินเยอะนะคะคนเยอะๆแล้วก็ใส่แบบประมาณสองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะถ้ากินคนเดียวแค่ช้อนเดียวก็ได้นะคะเพราะว่าใช้ไม่เปลืองมากนะคะสำหรับเด็กใหม่ๆนะคะรุ่นใหม่นะคะแบบพวกที่แบบผสมแบบกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะแบบใส่อย่างนุ่นอย่างนี้นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องเลยนะคะอันนี้ใส่แค่อย่างเดียวก็จบเลยนะคะแต่อร่อยมั่นใจนะคะแน่นอนนะคะ
โชว์วัตถุดิบง่ายๆหน่อยวันนี้แค่สองอย่างใช่ไหมพี่นุ่น
เนี่ย กระเทียมผัดเห็ดออเรนจิเนี่ยออเรนจิพูดไม่ค่อยชัดนะคะแล้วก็ใส่แค่กระเทียมนะคะ
เออ
ผัดเห็ดกระเทียมใส่ซอสปรุงรส
ขวดนี้เลย
ขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะไลน์มาเลยถามมาเลยนะคะปักหมดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแอดมินพร้อมตอบให้นะคะขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะถ้าใครสนใจก็ สั่งได้เลยนะคะยินดีต้อนรับ
วัตถุดิบวันนี้ มีแค่นี้จริงๆมี
ทุกๆท่านนะคะ วัตถุดิบไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะน้ำมันพืชใส่ได้
นี่ อืม
อย่าไม่ให้กระทะไหม้นะคะนี่
แค่นี้แล้วก็ซอส
มีแค่กระเทียมแล้วก็ซอสปรุงรสใส่แค่สองช้อนโต๊ะเองนะคะ
อ่าเริ่มร้อนหรือยังคะ
นี่กินได้ซอสนี่สองคนใช่ไหมคะเห็ดออเรนจินี่ใช่
อืมออเรนจิ
ไหมคะ มันเยอะนะคะเพราะว่าใส่แค่สองช้อนโต๊ะนี่ก็พอนะคะใส่ไม่ต้องมากมายนะคะ
หกสิบเก้าบาทเท่านั้น
นี่ หกสิบเก้าบาทเองนะคะไม่แพงมากนะคะถ้าเทียบว่าถ้าเราทำกับข้าวใช่ไหมคะถ้าเราใส่หลายๆขวดอย่างละหยอดใช่ไหมคะเทียบกันนะคะนี่หกสิบเก้าบาทเองนะคะเรียบร้อยเลยหยอดไปทีเดียวก็กินได้เลยนะคะ
วันนี้ก็ผัดเมนูง่ายๆเนาะให้พี่แตน
วันนี้เมนูง่ายๆผัดเห็ดออเรนจินะคะถ้าใครสนใจสั่งข้าวมาได้เลยนะคะนี่ใส่น้ำมันก่อนนะคะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้กระทะไหม้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องคิดมากมายน้ำมันนะเดี๋ยวอ้วนนี่ถ้าใครสนใจนะคะเนี่ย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 สั่งมาได้เลยหกสิบเก้าบาทนะคะซอสปรุงรสใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ
อืม
แอดมิ พร้อมตอบให้นะคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะนะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตีสี่ก็ได้ตีหนึ่งก็ได้ตีสามก็ได้นะคะถ้าไม่ตอบก็ว่ามาเลย
เรื่องของเรื่องคือถ้าเกิดว่าแม่ค้าแบบร้านอาหารตามสั่งถ้าอยากจะรับไปขายติดต่อมาเลย
ติดต่อมาได้เลยนะไปติดต่อเนี่ยเบอร์ปักหมุดไว้ข้างล่างไลน์แอปเนี่ยค่ะติดต่อมาทาง
ไลน์แอดไลน์
แอปเมนนะคะใครสนใจเข้ามาได้เลยสั่งได้เลยนี่เริ่มผัดแล้วนะคะ
เริ่มร้อนแล้ว
น้ำมันร้อนแล้วนะคะนี่
อือหือ
ผัดกระเทียมนะคะกระเทียมถ้าเราชอบสวยๆงามๆเราก็หั่นแบบชิ้นๆก็ได้นะคะนี่นุ่นตามเอาตามก็ได้หั่นก็ได้สำหรับเพราะว่าเรากินที่บ้านนะคะทำง่ายๆนี่ซอสปรุงรสนะคะขวดละหกสิบเก้าบาทไม่แพงเลยนะคะนุ่นบอกได้เลย
ผัดเมนูง่ายๆให้เจ้านายนะคะวันนี้
ผัดเมนูง่ายๆเห็ดออเรนจิ
เออ
ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ ถ้าเราอยากจะสอบถามอร่อยไหมรสชาติยังไงแอดมินพร้อมตอบให้เลยนะคะ
ทักมาในไลน์ได้เลยที่ปักหมุดไว้
ทักมาในไลน์ได้เลยใครสนใจก็ยินดีต้อนรับนะคะลูกค้า ใครซื้อไปก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ขอให้ถูกหวยนะคะ
เออ ถูกแล้วก็มาเหมา
เว็บออนให้เลยแล้วก็จะได้ซื้อเยอะๆไง ผัดให้กระเทียมหอมนิดนึงนะคะแล้วค่อยใส่เห็ดนะคะ พร้อมไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะไม่ได้โม้นะคะพูดจริงนะ พูดจริงๆเลย ถ้าใครสนใจสั่งมาเลยนะคะหกสิบเก้าบาทเองนะคะซอสปรุงรสนะคะ นี่ กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยแวะมาดูถ้าถ่ายกันได้นะคะสอบถามได้นะคะแอปเป็นพร้อมตอนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะใส่เห็ดแล้วนะคะนี่
อือหือ
ใส่เห็ดเสร็จแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสเลยนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยววันนี้จะแพนให้ดูใกล้ๆ
แค่สองช้อนโต๊ะเองนะคะใส่ไม่มากเลยนะคะนี่
ใส่แล้วนะคะนี่
ใส่เลยนะคะนี่
หนึ่ง
สองพอแล้ว
สอง
ไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะถ้ากินคนเดียวก็ใส่แค่ช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะเนี่ยเห็ดมันเยอะนะคะ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยใครอยากกินไหมยกมือขึ้นหน่อยโชว์นิ้วสองนิ้วหน่อยถ้าอยากกินนะ อร่อยนะบอกไว้เลยอร่อยอร่อย คนละหกสิบเก้าบาทเองไม่แพงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะปักหมุดไว้ข้างล่างแล้วนะคะ
และใช้ได้หลายรอบด้วยขวดนึงอ่ะ
ใช้ได้หลายรอบเลย สำหรับที่เด็กมาใหม่ที่ผสมกับข้าวแบบปรุงไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะใส่น้ำตาลใส่ซอสนู่นซอสนี่มากมายไม่ต้องเลยนี่ใส่แค่สองช้อนโต๊ะก็จบเลยอร่อยเลยถ้าไม่อร่อยตบปากแม่ค้าเลย
อืม
อร่อยนะคะถ้าไม่อร่อยเราไม่ขายนะคะไม่อร่อยไม่มีใครอยากขายไม่มีใครอยากกินเลยของไม่อร่อยไม่มีใครอยากขายพวกเงินไงคะ เราซื้อด้วยเงินใช่ไหมคะถ้าไม่อร่อยจริงแล้วไม่ขายเลย
สีสวยด้วย สีสวยด้วยเนาะพี่นุ่นเนาะ
สีสวยมากแบบสีแบบดูเลยสีสันแบบสวยนะกลิ่นหอมมากเลยอุ้ยกลิ่นหอม ขวดละหกสิบเก้าบาทเองซอสปรุงรสนะคะใครสนใจก็ทักมาได้เลยแอดมินพร้อมตอบตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ อุ้ยหอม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 เนี่ยเห็นไหมเข้มข้นเห็นไหม ไม่นี่เลยไม่แบบน้ำไม่ซึมไม่อะไรออกมาเลยถ้าเราผัดเห็ดเราไม่ต้องใส่น้ำนะคะเดี๋ยวมันจะจืด เราผัดแค่ใส่ซอสนี่ก็พอ นี่นี่นี่โอ้ยหอมหอม อะไรมันจะหอมขนาดนี้หอมมาพูดอีสานพูดว่าอะไรวะ
หอมหอม
หอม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 
<laughs>
อุ้ยหอม
พี่นุ่นนั่งนี้
อุ้ย หอมหอมหอมซอสหอมซอส อ่ะ สุกแล้วผัดแป๊บเดียวนะคะนี่ อุ้ยน่ากินน่ากิน ไหนรสชาติ โอ้ยอร่อยอร่อยไม่ได้เม้อนะคะอร่อยอร่อย โอ้ย ดูสิคะ ดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
โอ้โห
ดู เห็นความเข้มข้นนะคะโอ้น่ากินไหมคะใครอยากกินก็โชว์นิ้วสองนิ้วให้หน่อย ให้กำลังใจพี่โน่นหน่อย โอเค
ใส่จานแล้วนะคะ
มา ใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะทักมาได้เลยเอ็กเมนเนี่ยตอบปักหมุดไว้แล้วนะคะข้างล่างนะคะพร้อมตอบให้นะคะคุณลูกค้าคะถ้าสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะลองสั่งดูชิมดูขวดแรกแบบประมาณขวดหนึ่งก่อนนะคะถ้าไม่อร่อยค่อยว่ากันนะคะอร่อยแน่นอนค่ะไม่มีทางไม่อร่อยนะอร่อยแซ่บแซ่บ เนี่ย ถ้าไม่อร่อยไม่ขายนะคะนี่ลองดูสิคะดูสิคะนี่
อือหือ
ไม่แบบไอ้นี่ มันเข้มข้นนะคะไม่มีน้ำแบบโยมโยมออกมาถ้าเราผัดแบบใส่ซอสอะไรอย่างนู้นนิดนิดนิดนึงพอพอผัดเสร็จใช่ไหมคะมีน้ำข้างล่างนี่นี่ไม่มีอะไรเลยซอสปรุงรสหกขวดละหกสิบเก้าบาทถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะทักมาได้เลย
ส่งห้าสิบบาทเหมาเหมา
เมาอะไรนะ
ส่งห้าสิบบาทเหมาเหมา
เมาเหมาส่งห้าสิบบาทเมาเหมา เนี่ยใครสนใจก็สั่งมาทักมาได้เลยนะคะลองชิมดูสักขวดหนึ่งนะคะไม่เสียหายเลยนะคะเพราะว่าของดีไม่ต้องเลยนะของดีไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะไม่เสียตังค์ฟรีเลย
ตั๊กแตนชลดาการันตี
ตั๊กแตนชลดาเป็นคน
การันตี
การันตีนะคะ ฝากด้วยนะคะซอสปรุงรสขวดขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาให้กินทุกวันเลยนะคะอร่อย้ไม่อร่อย
โอ
อร่อยสดๆเลยนะคะบอกได้เลยเนี่ยหกสิบเก้าบาทฝากด้วยนะ บ๊ายบาย